อันนี้เธอเริ่มเลยเริ่มเลยค่ะเมืกี้นากับรถยนต์ร่บอกเลยว่าตื่นเต<ๆ>้นค่ะตื่นเต้นมากๆค่ะคือเอาจริงๆตั้งแต่วันถ่ายเสร็จอะค่ะหนูก็ถามว่าเมื่อไหร่จะได้ดูคะอยากดูมากๆคิดดูว่าตัวเองตอนนั้นเล่นเป็นยังไงเพราะเรายังไม่เห็นคัตติ้งสุดท้ายค่ะมีโอกาสได้เห็นแบบบางส่วนของโฮม นิดนึงค่ะตอนที่เราไปอัด VoiceOver ค่ะตอนอัด VoiceOver ก็จะมีภาพของซีนนั้นประกอบอยู่ค่ะแล้วก็เราก็จะต้องแบบดูแล้วก็โอเคเอา feeling เข้าไปค่ะก็สนุกค่ะ<อ>ใช่พี่ชมพี่ซันนี่ทุกคนเลยค่ะทุกคนเก่งมากๆแล้วก็แบบเป็นโรมาโดที่เชื่อดูแล้วแบบเก่งเราก็ทำให้เราก็อยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆในทุกๆวัน ตั้งใจทำงานทต,ตั้งใจเอออ่านบทเยอะๆค่ะได้ว,วิชาอะไรจากพี่พี่บใช่ที่เขาก็สอนว่าเวลาเล่นนะคะไม่ต้องไม่ต้องตามบทเป๊ะ mm hmm. ก็แค่แบบเข้าไปรู้สึกอะไร mm hmm. ก็เล่นเลยค่ะเป็นตัวละครตรงนั้นค่ะแต่ว mm ่าทางหลังตั้งใจไปก็เป็นตัวเราเป็ส่วนหนึ่งหนูว่าหลังจากอยู่กับโน,นโมมาสักพักอะ่ะ mm hmm. ตอนนี้เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของหนูเลยค่ะ mm hmm. หนูก็ซึมซับมาเยอะเหมือนกันค่ะีอะไรเหมือนเกันบ้างแต่ก่อนอนะ่ะหนูมองว่าความ ความแสบอะค่ะไม่เหมือนนะคะแต่ตอนนอี้ก็เหมือนอยู่ค่ะ<ร> <laughs> ว่าความแสบแสบสนจนค่ะเรามองว่าคนดูเขาจะได้อะไรกับหนักเรื่องนี้บ้างคะม,มุมมองความรักค่ะ <c oughs> หรือว่ามันจะมีอย่างที่นูเคยพูดทั้งที่แล้วค่ะทีมทีมพี่สานทีมพี่ชมแล้วก็ทีมน้องเบสค,ค่ะ <c oughs> ทุกคนจะมีมุมมองความรักที่ไม่เหมือนกันแล้วก็แบบเอะมันจะสายหรือเปล่ากําลังที่เราจะเซฟความรักนี้ค่ะ <c oughs> <c oughs> ตอนนี้ค่ะก็ฝากลองรีเลนะคะเข้าลงภาพยิมพ์วันที่29ิาจูนนะคะก็จริงๆพวกเราจะได้ดูแล้วนะคะวันนี้ก็คือตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆแล้วก็รอดูแบบคอมเมนต์จากทุกคนว่าจะเป็นยังไงค่ะก็ฝากด้วยนะคะเรื่องแรกของพวกเราเอวันนี้แต่ว่าพี่ปินจะมาดูด้วยอ๋อฮะยังไง พี่พี่เขามาให้กำลังใจค่ะใช่พี่เขาก็น่าจะอยากดูด้วยค่ะเขาถึงแลต้องเคลียร์คิวมาเพื่อเราเลยค่นว่างหรือเปล่าคะวันนี้น่าจะว่างเพราะว่าสมักตอนนี้เป็นงานคู่จะสนใจใช่ใช่เอเมื่อวานเห็นว่าไปถ่ายพลอดค่ะเออหละยคนก็เออช่วงนี้พรีเซนเตอร์ลุมเลยอะไรมีบ้างมีบ้างค่ะ ข้ามาได้เรื่อยๆค่ะจนเตรนไทยเป็นศิปิดีเลยดีใจดีมากเลยดีใดีใจดีในดีใจดีใจีใจมีใจดีใุดีใจดียจดกใจใดีใบดีใไดีใลดีใจดดดีใีใจดดน พลาสติกอะไรนะคะอ่มอะไรอีกอะไรอีกบลัชบลัชก็ค่ะใ <laughs> ช่ตีถือเป็นตีทองไปเลยเนาะสำหรับคู่น่าโอ้แต่จริงๆก็เราก็ต้องขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ทุกคนที่สปอร์ตค่ะเพราะว่าถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่ใช่มี่ท้องค่ะใช่เข้างาานเข้มาได้อีกเรื่อยๆเข้ามาได้เลยค่ะมีเแบรนดอนไม่มี <laughs> <laughs> แต่เข้ามาเลยค่ะเพราะว่าเราพร้อมลุอยอยู่แล้วค่ะ ราคาสูงุดกันคนเป็นยังไงบ้างทั้งดำทั้งหนุแล้วก็ไม่ผิดีขึ้นไหมสุขภาึ้นไหมสุขภาพใช่ไหมคะดีขึ้นค่ะหนูรู้สึกว่าดีขึ้นทั้งคู่ค่ะก็อาจจะมีเอ่อบางวันที่เหนื่อยหรือปวดตัวหรือปวดหลังอะไรประมาณประนั้นค่ะแต่ว่าเป็นเรื่องปกติของการทํางานทุกๆวันเราแค่ต้องหาแบลนซ์ว่าแบบหนูรู้สึกว่าพอหนูกลับมาออกกําลังกายค่ะตอนนี้หนูมีแบบ personal trainer ใช่ไหมคะพอหนูกลับมาออกกําลังกายอ่ะมันทําให้หนูแบบรู้สึก สดใสกับกับ everything ขึ้นนะคะนอนครบ8ชั่วโมงหรลูกอ๋อนอนไม้ดีกว่ไม่ไม่ไม่ค่ะที่เคยนอนมาใช่ไหมคะไม่ไี่ยมันใจประมาณประมาณ9 9ก็ได้แต่ว่าอันนี้คือวันที่ไม่ทำงานนะคะคือได้ตื่นสายๆนอนดึกๆเวลเวลาไหนให้กำลังใส่กันยังไง คิมหาการค่ะว่าแบบอาซูซูนะวันนี้อย่างเช่นวันนี้พี่เขาก็ส่งมาบอกหนูว่าอาซูซู้นะเมื่อวานหนูก็ส่งไปบอกว่าอาซู้ซูนะคือมันต่างแบบให้กำลังใจกันเราเรารู้ว่าแบบออต่างคนอาจจะต่างเหนื่อยแค่ได้ยินคำว่าซู้ซูนะมันก็ก็ดีใจแล้วค่ะขอยากทมเรื่องแฟนมีตหน่อยเพราะแฟนเขาเป็นปนารามาจะไปเป็นนาร์มทไลน์เพราะว่าจะมีแฟ<อ>นตัวงจิมินแล้วก็ฮานุนไ,ไปแน่นอนค่ะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนไหนค่ะ ใช่ก็เราติดตามนะคะแต่ว่าไปไปแน่นอนค่ะมีแพลนห,หลายประเทศเลยลูกหลายอีกหลายประเทศเลยที่เรายังไม่คอเบอร์ค่ะแต่ว่ามันเหมือนพอเราเจอแบบเางานหรือว่าหนางังอะไรเงี้ยที่เข้ามาเราก็ต้องอาจจะต้องยังไม่ได้ไปค่ะแต่ว่าถ้ามีช่วงไหนก็ไปแน่นอนค่ะ